สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เข้าไปแล้วนะครับ เข้าแล้วครับ 1,000 ครับ คลิปนี้มาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชม เพราะว่า มีหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าไปกดไม่มี ก็จึงทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมเป็นข้อๆดังต่อไปนี้นะครับ เงินเยียวยาเราชนะ 1,000 แรกเข้า 21 พฤษภาคมข้อ 1 ครับ เงินเข้าตั้งแต่ 6 ทุ่มเมื่อคืนนี้ครับ หรือเวลา 00.00 น. ของวันที่ 21 พฤษภาคม 64 อันนี้ชัวร์แน่นอนเราเช็คมาอย่างแม่นยำแล้วนะครับ 2 หลายคนคอมเมนต์บอกว่าไปกดแล้วไม่มีมั่ว ทำนองนี้นะครับคำตอบครับ ไปกดแล้วไม่มีแน่นอนครับเพราะมันเป็นวงเงินรูดสินค้ากดเงินสดไม่ได้ครับไปกดที่ตู้ ATM จึงไม่มียอดอย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากเป็นวงเงินรูดสินค้าไปกด ที่ตู้ ATM จะไม่เจอ ข้อมูลเงินนี้ครับ เนื่องจากเป็นวงเงินรูดสินค้า นะครับ ทีนี้มาดูข้อ 3 วิธีเช็คยอด ว่าเงินเข้าบัตรแล้วสามารถเช็คยอดได้ 3 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 เช็คยอด ที่เว็บไซต์เราชนะ ก็โดยการ กดเข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะเราจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนี้ด้วย กดเข้าเว็บไซต์แล้วก็ไปกดตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์แล้วก็ใส่เลขประชาชน ใส่ชื่อใส่นามสกุลกดปีเกิดกดเดือนเกิด กดวันที่เกิดครับ ก็จะโชว์ขึ้นมา นี่ครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะโชว์ขึ้นมาอย่างนี้ วันที่ 21 พฤษภาคม จำนวนเงินที่ได้รับเขาบอก675หรือ700สถานะก็คือได้รับแล้วก็ถ้าสถานะขึ้นได้รับแล้วก็คือเงินเข้าบัตรไปแล้ว ส่วนวันที่ 28 สถานะจะอยู่เฉยๆแบบนี้ ก็แสดงว่าส่วนของวันที่ 28 นั้นยังไม่ได้ที่เขาพิมพ์ลงในเว็บไซต์ว่า 675 หรือ 700 นี้เป็นเพราะเขาไม่ได้อัปเดตโปรแกรม ในเว็บไซต์มันจึงขึ้นว่า 675 หรือ 700 แต่จริงๆแล้วเขาหมายเหตุไว้ข้างล่างอยู่ว่า ผู้ถือบัตรสวัสดิการที่ได้รับวงเงินสัปดาห์ละ 675 หรือ 700 บาทตามตารางเงินที่ได้รับ เขาบอกว่าสิทธิจะถูกเพิ่มเงินเข้าบัตรสวัสดิการเต็มวงเงินสูงสุดสัปดาห์ละ1,000เขาหมายเหตุไว้ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นในการตรวจทางเว็บไซต์ก็จะ รับทราบว่าสถานะเมื่อเงินเข้าบัตรสถานะจะเปลี่ยนเป็นได้รับแล้วอย่างนี้นะครับ พอวันที่ 28 ถ้าเงินเข้าอีกสถานะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นได้รับแล้ว นี่คือช่องทางในการตรวจทางที่ 1 ช่องทางในการตรวจเช็ค ทางที่ 2 ก็โดยการโทร 021092345 เมื่อโทรติดแล้วฟังสักครู่แล้วกด 3 กด 3 แล้วฟังสักครู่แล้วกด 8 จากนั้นทำตามขั้นตอนเขาบอกก็จะทราบยอดเงินที่เข้า ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกก็คือเขาให้ใส่เลข 16 ตัวหน้าบัตร 16 หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม หรือ จะกดเลขประชาชน 13 หลักของเจ้าของบัตรตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จากนั้นระบบเขาก็จะให้กดรหัส ATM คู่บัตร 6 หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำตามแล้วก็ฟังยอด จะได้ทราบว่ายอดเข้า 1,000 นะครับ ย้ำเป็นวงเงินรูดสินค้า เวลาเราไปกดดูที่ตู้จึงไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะมันเป็นวงเงินรูดสินค้านะ เอาวิธีเช็ควิธีที่ 3 เอาบัตรไปให้ร้านค้าที่มีเครื่องรูดสินค้าหรือร้านค้าที่มีแอปถุงเงินที่เขารับเงินจากเราได้เนี่ยร้านค้าที่เขาร่วมโครงการน่ะ ร้านค้าสามารถเช็ควงเงินในบัตรได้ก็จะรู้ว่าวงเงินมี 1,000 บาท ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะทำความเข้าใจและกระจ่างแจ้ง ให้กับท่านผู้ชม พอสมควรนะครับ สวัสดีครับ